มาแล้วจ้า skill ตันไปหนึ่งนะครับ ulti ฮะรวบทีเดียวโหยเลือดหายไปไหนฮะกิลเดอร์เลือดหายไปไหนกิลเดอร์เลือดหายไปไหนจ๊ะปาไปหนึ่งจ้า โอ้มูราดมูราดจ๋ามันนี่จ้ามูราดมูราดมูราดเห็นเลือดน้อยเห็นเลือดน้อยย้อนกลับมาครับปาไปทีนึงครับเก็บมูราดนะโอ้โหช็อตเดียวนี่หล่อเลยเนี่ย
Now let me open this door to get out of the 虹に雲を差し飛び出す。
โยสวีดัสสวัสดีครับนี่ผมโยชิเองอ่ะ OtakuTV ครับช่องของผู้ชายที่มีหัวใจเหมือนทุกคนเองครับวันนี้ผมก็จะมาลดแรงนั่นเองฮะหรือ โยนดาวลงแม่น้ำเองครับอ่าฮีโร่ที่ผมเล่นวันนี้ครับก็จะเป็น carry นะครับ carry mage แล้วกันนะ อ่าเป็นแวนเองครับแต่ผมจะเอามาเล่นเป็น mage ครับวันนี้ อ่าจะเป็นไงก็มารับชมไปเลยส่วน item ครับผมก็จะออกตามร่างนี้เลยจะเป็นหินรีเลือดรี mana ครับอันนี้มันก็จะบวกเลือดเลยนะ ถ้าเกิดออกเป็นหินขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบวกเลือดด้วย ตามระยะเวลานะครับแล้วก็รองเท้าแทงแล้วก็ดาบเวท แล้วก็มงกุฎแล้วก็กระทาดูดเลือดแล้วก็ไอ้นี่ฮะกระทา ระเบิดนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับ item เซตนี้ก็จะเป็น mage นะครับ แบบปาปาแล้วหนีปาแล้วหนีปาแล้วต่อเนี่ยก็จะแรงมากครับเซตนี้ ก็ มารับชมกันเลยครับอ่าเห็นครับทีมผมก็มี carry สองนะเนี่ย ดูทีมผมดิแทงสอง carry สองแล้วก็ mage หนึ่งอ่ะจะเป็นไงก็มารับชม แวนสาย mage ของผมกันเลยครับเย้
ตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ขอตอบได้บ่ ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยนอกขาวขาวสาวเอ้ยตอบเลยสิได้บ่ให้ตอบแน่ให้ตอบแน่ได้บ่นอ ตอบที่จักไว้กับบ่พอขอตอบแน่ได้บ่ ตอบได้บ่พออีหลี ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ตอบได้บ่พอมาจ้า ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยนอกขาวขาวสาวเอ้ยตอบเลยสิได้บ่ให้ตอบแน่ให้ตอบแน่ได้บ่นอ ต กที่จักไว้กับบ่พอขอตอบแน่ได้บ่ ตอบได้บ่พออีหลี ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ตอบได้บ่พอมากา ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ตอบได้บ่พอมากา
The Fun Factory.
คุยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ทำไมใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอกไม่เคยทำแบบนี้ให้ใคร เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักรักคนนี้จะตายแล้วสุดท้ายเป็นไง เขาวางแค่หนึ่งนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ เขาวางแค่หนึ่งนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจเขาเลยพูดไปไม่แค่
The Fun Factory.
คุยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ทำไมใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอกไม่เคยทำแบบนี้ให้ใคร เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักรักคนนี้จะตาย แล้วสุดท้ายเป็นไง ไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอกเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ เขาวางแค่สิบนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอกเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจเขาเลยพูดไปไม่แค่ เขาวางแค่สิบนาที
The Fun Factory.
เขาวางแค่สิบนาที
You listening to The Dead Bossa.
เฮอีลาอะยังตัวน้องถึงดำดำโอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองปีหน้าอกหน้าใจก็พอเหมือนจะบ่มี จอแบนจะอี หมอที่เกาหลีตึงบ่ห้ำทำนั่นแขนก็จัดว่าใหญ่แม่ยิงอะยังขาโตปัดโทให้ยะคือโมโหต้องขอหักตายบ่ฮู้น้ำหนักเท่าใดกาจังคือพอก็ดี ถ้ายับน้องมาย้อนพอแต่ละทีบ่มีไอ้ยังสักอย่างงามเลย แต่พอรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินบ่ต้องมาเขินเนอะอายอู้แต่เลยน้องมีเสน่ห์นักหลายจะน่าฮักไปไหนอายตึงแค่ได้แอบอิง ซ้ำดูซ้ำมีเสน่ห์ อักตัวอายที่ปากก็ดีเสมอมา หูไว้เตอะลาแค่อยากเรียกร้องให้น้องสนใจก็บอกหูจะเริ่มจีบน้องได้จะได้ได้ล้อเลียนไป แต่แต่แล้วมันใครได้เนอะนะฮักบ่น้องผู้จาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจแอนและน้องพอไอยังตั้งใดด้วยความอ่อนโยนบ่สมบูรณ์แต่สมดุลตึงหมดตึงเสียงอายพอแล้วโดนหูก่อใจอายดวงนี้มันสับสนลงไหลน้องจนหมดใจแล้วล่ะเฮอ ได้พอรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินบ่ต้องมาเขินเนอะอายอู้แต่เลยน้องมีเสน่ห์นักหลายจะน่าฮักไปไหนอายตึงแค่ได้แอบอิง ซ้ำดูซ้ำมีเสน่ห์ มันอย่างใดมันอย่างใดมันอย่างใดดำดำอย่างใดแบนแบ นอะยังแขนใหญ่น้องจะได้ขาโตมันยังได้ดำดำยังได้แบนแบนอะยังแขนใหญ่น้องจะได้ขาโตมันยังได้ดำดำยังได้แบนแบนอะยังแขนใหญ่น้องจะได้ขาโตมันจะได้มันจะได้เนี่ยจะได้เป็นจะได้นั่นแล้วยังได้สัมพอไกลไกลซ้ำมีเสน่ห์เหลือเกินบ่ต้องมาเขินไออูแต่เลยน้องมีเสน่ห์นักหลายจำนะไปไหนไอถึงแค่ได้แอบอิง สำรู้สักมีเสน่ห์ แต่เนอ
มันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ มันเจ็บใจ ไม่รู้ทำไม มันปวดร้า
The Fun Factory.
ว มันปวดใจ มันปวดใจ ดอก
อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับรอบนี้แวนผมยังโหดอะดูดิโหยโหดอย่างนี้ต้องได้ เอ็ม วี พี แล้วครับ ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าแล้วนี่ เอ็ม วี พี ด้วยครับอ่าใครชอบแวนสายนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดที่ใหม่ๆเพื่อนๆก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งหรือปุ่ม subscribe ด้วยกดเลยนะจ๊ะกดเลยจุ๊บๆกดเลยโอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมกันนะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับบาย เจอเป็นครับผม
ไม่รู้ทำไม มันปวดร้าวมันปวดใจ มันปวดใจ ทำได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักเองพี่จึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอก็เพราะด้วยอารมณ์ตัวเองจริงๆฉันควรโกรธเธอที่เธอนอกใจ